โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า BEASTFORCE นะฮะ เป็น map ของคนไทยนะครับ ของลุงพีนั่นเองนะครับ เกมนี้จะมีมาในธีมรูปแบบของ ไคจูโน8นะครับ เป็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับแฟนอนิเมะไคจูโน8เนี่ยนะครับ ตอนนี้มีไคจูให้เล่น 3 ตัวกันเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้เกมเป็น เวอร์ชันอัลฟานะครับ ซึ่ง map ก็จะยังไม่มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีระบบมาให้เราได้เล่นแบบเพลินๆกันสักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวล่ะ นะครับ โอเค เดี๋ยวมา ระบบภายในเกม ที่ main town ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการสุ่มนั่นเองนี่ฮะ จะมีตั้งแต่ Common Rare Epic Legendary จนไปถึง Ultimate หรือเปล่าเนาะ Exotic สิ โอเค ส่วน Exotic นี่จะเป็นไคจูนะฮะ เราสามารถที่จะไปทำเอา หรือว่ามาสุ่มเอาตรงนี้ก็ได้ เฉพาะไคจูนะ แล้วส่วนร้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ craft แล้วก็ช่องเกียร์เนี่ยจะเป็นช่องที่เราสามารถสลับอาวุธใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนมีด หรือว่าเป็นพลังของไคจูนั่นเองนะครับผม แล้วก็แถบข้างบนนะครับ จะเป็นในส่วนของพวก Inventory นะครับ Stat เช็ค stat ยังไงนะครับ มี shop มีที่ใส่โค้ด แล้วก็มีที่ตั้งค่านั่นเองนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คได้ทีละอันเลยนะครับ เรา แบบว่าถ้าอยากรู้อะไรเนี่ย เข้ามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีแถบของการเปิดโหมด Challenge นะครับ แล้วก็มีปาร์ตี้ให้เรากด เพิ่มปาร์ตี้กับคนอื่นได้ นะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ และตรงนี้นะครับ ท้ายรถบรรทุกคันนี้นะครับ จะมีลุงหัวโล้นๆอยู่ นี่คือทางเข้า เป็นเรียกว่าเป็นประตูแล้วกันเนาะ เป็นประตูสำหรับ การไปฟาร์มของเรานะครับ ในที่นี้นะครับจะมีไคจูให้เราฟาร์มอยู่ประมาณ 3-4 ประเภทนะครับผม จะมีแบบเป็นพวกเห็ด แล้วก็มีเห็ดแบบอัปเกรดด้วยนะครับ มีทหารมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็ดก็จะยืนอยู่แบบนี้ จะไม่ได้ยืนอยู่หลายๆตัวเนาะ จะ สามารถฟาร์มได้ มี quest ให้ฟาร์ม นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือก quest ได้ว่าอยากฟาร์มตรงไหน แต่ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับในช่วงเลเวลของเราเนี่ยว่าเราสามารถฟาร์มได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ไคจูบางตัวนะครับ จะยืนอยู่เฉยๆ แต่ไคจูบางตัวเนี่ยที่มันขึ้นว่า Elite มีท้ายชื่อด้วยคำว่า Elite เนี่ย มันสามารถที่จะเดินตามเราได้ เดินมาตีเราได้ ฉะนั้น สังเกตดีๆครับ อย่าไปยืนใกล้มัน ถ้าเรายังไม่โหดพอ stat ยังไม่สูงเนี่ย เราตายได้ง่ายๆเลยฮะ แล้วส่วนต่อไปนะครับก็คือ ส่วนของบอสไคจูที่มันจะ spawn เกิดนะครับ หลังจากที่เรามีค่า Fortitude ครบ 10 นะครับ แล้วก็เราฆ่าไคจูไปแล้ว 10 ตัวขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวมันจะมีข้อความเด้งขึ้นเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นใจเหมือนนัดกันมานะครับ ตรงนี้จะเป็นไคจูโน9เนาะ เราสังเกตตาม map ดูครับ มันจะเป็นวงแดงๆให้เราวิ่งไปหามันได้เลยนะครับ มันจะเกิดอยู่ตาม map เลย แต่ว่าจะมี 2-3 จุดใหญ่ๆครับที่บอสจะเกิดเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนั่นไงเจอละ เพื่อนๆสามารถที่จะ ลองมองรอบๆของตัวเพื่อนๆดูว่า มันมีวงแดงๆอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูแล้วกันเนาะตัวนี้ โอเค แล้วเพื่อนๆคงจะ สังเกตจากน้ำเสียงผมได้นะครับ ว่าผมเนี่ยเสียงเปลี่ยนไป นั่นก็เพราะว่าผมไม่สบายนั่นเองนะฮะ เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรื่องเงินทองเนี่ยให้ไหลมาแบบไม่ขาดสายกันเลย นะครับ แล้วก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมเนี่ยกดไลค์กดแชร์ได้ก็กด แต่คอมเมนต์คุยกันจะดีที่สุดเลยฮะ ผมชอบนะคอมเมนต์เนี่ย ผมชอบที่จะตอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปเพลินๆนะครับ ตอนนี้เป็นการ ไม่ได้เป็นการพูดตอนที่ผมเล่น ผมเนี่ยมาอัดเสียงเอาเพราะว่า ตอนที่เล่นอยู่เนี่ยเสียงมันแตกนะครับ จากไมค์ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมใช้ไมค์อัดตอนเล่นกลับมาอัดตอนเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันชัดกว่านะฮะ โอเค ตอนนี้ผมใช้เป็นแปลงร่างเป็นไคจูเนาะเป็นตัว V นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแปลงร่างได้หลังจากที่หลอดฟ้าๆเนี่ย เห็นไหมหลอดเขียวๆฟ้าข้างๆตัวเรามันเต็มเห็นไหม นะครับ ถ้ามันเต็มไปแล้วแล้วหลังจากที่เราแปลงร่างไปเนี่ย หลอดมันจะหายไป แล้วเราต้องมากดใหม่อีก เราถึงจะใช้ skill ultimate ของไคจูแต่ละตัวได้นะฮะ skill ของไคจูแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันไปอีก skill ของไคจูก็จะแตกต่างกับ skill ของพลังที่เราสุ่มมาได้อีกทีหนึ่ง เพื่อนๆงงไหม ไม่น่างงนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอสอีกตัวหนึ่งละ ผมตีไปประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูไปแบบเพลินๆแล้วกันนะครับว่า ในตัวเกมเนี่ย การเล่น การออก skill อะไรมัน smooth ดีหรือเปล่า มันมีความน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆตัดสินใจก่อนที่จะก้าวเท้าเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเล่นมา 3 วันติดๆแบบไม่พักเลย นะครับ ถึงจะเป็นไข้ก็ตาม มันติดอะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันแบบว่าเราก็ติดตามอนิเมะเรื่องนี้ด้วย นะครับ และอีกอย่างมันก็เป็น map ของคนไทยด้วยนะครับ ซึ่ง map ของคนไทย คุณภาพอย่างนี้นะครับ โอ้ ยอดเยี่ยมเลยฮะ ตอนนี้ผมใกล้จะตีบอสมันตายแล้วนะฮะ ตอนที่บอสตายไปแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตด้านขวามือเนาะ ข้างล่างเห็นไหม ถ้าของ drop เนี่ย จริงๆมันก็ drop ทุกตัวแหละบอสนะครับ หลังจากเราตีมันตายนะครับ มันจะได้เป็นพวก material ในการ craft อาวุธ craft ชุด ไม่ใช่ชุดสิ เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็สามารถเอาไป craft ของในอนาคตได้นะครับ ตอนนี้ของอาวุธ craft ก็มีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งก็คืออาวุธที่ผมใช้อยู่นั่นเองเนาะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเช็ค material ในกระเป๋าได้เลยนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็มาฟาร์มไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ากำลังจะมีอัปเดตใหม่และอีก ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย อีกอาจจะไม่กี่วัน ที่กำลังจะถึงนี้แหละครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆออกไปจากที่ตรงนี้ละ หลังจากที่อ้าวมาเจอบอส ทำไง ก็ไม่ทำไง ก็พาเพื่อนๆออกดีกว่า เนาะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เข้ามาทำ quest เก็บคิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามที่เพื่อนๆตั้งเป้าหมายไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมา เดี๋ยวเรียกว่าไงดี อ่ะวิ่งหาแล้วกันเนาะ วิ่งหาที่ออก เดี๋ยวเพื่อนๆจะสัมผัสได้เองนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้ามีข้อความสีเขียวขึ้นแบบผมแล้วนะครับ target ต้องครบ 10 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Fortitude ต้อง 10 ขึ้นไปเนาะ พอเราออกไปแล้วเนี่ย มันจะได้รางวัลนั่นเองนะครับ ต้องออกนะครับ ห้ามตายไป ในตัว แบบนี้เด็ดขาดเลย นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ของเนาะ เดี๋ยวจะเสียดายกันไปเปล่าๆ อันนี้เราคุยกับลุงรอประมาณไม่ถึง 5 วิหรอก เดี๋ยวก็ออกให้นะครับ มันจะไปที่ผมเรียกว่า main town อ่ะ มันเป็นเมืองพักฟื้นอ่ะ เห็นไหม พอออกมาก็จะได้ของไว้ครับ แล้วก็ได้ bead cell นะครับ สงสัยไหมครับว่า bead cell ไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน มันเอาไว้สุ่มพลังนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 200 กว่าๆเดี๋ยวผมจะเดินไปสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็มาลองเริ่มสุ่มกันเลย นะครับ ว่าผมจะได้อะไร จะได้ legend กับเขาหรือเปล่าในรอบนี้ โอ้ยได้ epic นะครับ ได้ epic แล้วก็ได้พวก rare กับ common เนี่ยรัวๆเลย ไม่แตะ legend เลย จนผมรู้สึกว่าผมสุ่มไปประมาณ เหลือ100เดียวมั้ง นะครับ ตอนแรกว่าจะสุ่มให้มันได้ legend แต่ว่าผมมีอยู่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะผมไป save พลังมาละ มันมีจุดที่ save พลังได้ด้วยนะครับ อันนี้ได้รู้สึกว่าจะเป็นของใครวะ นารุมิปะ นารุมิครับ ที่มันใช้พลังของ ดาบของไคจูโนสิบหรือเปล่าที่มันเป็นหางๆอ่ะ เนี่ยไอ้ดาบอันเนี้ย ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจนะครับ เข้ามาซ้ำใหม่เลยครับ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มมันใหม่นะครับ Beast Cell มันหาได้เรื่อยๆ ยิ่งตีกับบอสเนี่ยโอ้ยิ่งได้เยอะเลยครับ ถ้าเปิดโหมด challenge ไปตีกับบอสนะครับ ได้ทีละ9อัน ได้ตัวละ9 Beast Cell เนาะ มันก็จะง่ายฟาร์มง่ายนะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังติดตามแล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมเนี่ย สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมา เล่นเกมให้ดูนั่นแหละ เรียกว่าแนะนำได้ไหม ก็แนะนำแล้วก็เล่นให้ดูนิดนึงเนาะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปของผมเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม